สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่อาจจะถามถึงคนเก่าๆคนที่เคยคุยกิ๊กเก่าแฟนเก่าคนคุยเก่าเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ มาดูว่าเรากับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาพบเจอหรือพูดคุยกันอีกไหมอันนี้เป็นกองที่1นะกองที่2กองที่3นะคะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นแล้วก็เลือกกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดกองที่คุณรู้สึกว่าใช่แล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะกองที่1กองที่2กองที่3ค่ะแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า มาถึงกองที่1นะคะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นเลยนะดูได้ทุกเพศนะคะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะคนคุยเก่ากิ๊กเก่าแฟนเก่าคนเก่าๆในชีวิตเราที่ห่างเหินกันไปเงียบหายกันไปเนี่ย ช่วงนี้เขาคิดถึงเราบ้างไหมมาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ คิดถึงค่ะ อยู่ในใจอยู่เสมอนะจ๊ะ ยังคงคิดถึงยังคงนึกถึงแต่มันเหมือนมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าต้องเก็บไว้ในใจ ต้องเก็บไว้เป็นเรื่องราวที่ประทับใจสำหรับใจเขาคือไม่สามารถที่จะบอกทั้งที่จริงอ่ะอยากจะบอกอยากจะพูดอยากจะคุยนะ แต่มันเหมือนช่วงเนี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยังคงอยู่ในใจเสมอโอ้ยหวานซึ้งอะคนกองนี้เตรียมทิชชู่มาเซ็นน้ำตาได้เลยนะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณรู้สึกผูกพันกับคุณจริงๆถ้าดูจากหน้าไพ่ก็อยากจะกอดคุณด้วยนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่จากหน้าไพ่คือทำอะไรไม่ได้นอกจากจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ให้อยู่ลึกๆในหัวใจนะจ๊ะในที่นี้ให้ระวังนิดนึงว่าอาจจะหมายถึงความรู้สึกเราที่เรารู้สึกกับเขาก็ได้เช่นกันนะ มันเหมือนแบบไม่ว่าโลกจะหมุนเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนคุณก็ยังคงมีความสำคัญกับใจเขาอยู่นะจ๊ะ แล้วมาดูซิว่าใน3เดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ยเรากับเขาจะได้พูดคุยได้ติดต่อกันไหมหรือว่าได้เจอกันหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้นะ ขอ5ใบค่ะ 10ไม้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เครียดแล้วก็ซีเรียสพอสมควรนะคะ ควีนถ้วย 9ดาบ 5ดาบ 5เหรียญ แล้วก็ไพ่พระ เรารู้สึกว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีโก้ค่อนข้างเยอะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมีทิฐิเยอะ มีการไม่ยอมกัน มีการเล่นแง่เล่นงอนกัน ที่จริงถามว่าสามารถคุยกันได้ไหม จริงๆมันสามารถคุยกันได้นะ ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมที่จะทักหายอมที่จะพูดคุย แต่ มันเหมือนมีอีโก้บางอย่างที่ค้ำคออยู่อะ เหมือนประมาณแบบอาจจะกลัวเนาะ ด้วยความลึกๆก็คือกลัวว่า เฮ้ย เขาอ่านแล้วไม่ตอบ หรือเขาจะบล็อกเราหรือเปล่า หรือเขาจะนู่นเขาจะนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นความกลัวความคิดมาก มันก็เลยทำให้ทั้งคุณและเขาอะ มันก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้คุยกันนะ ด้วยความที่คิดเยอะคิดมากแล้วก็มีทิฐิมีอีโก้เป็นของตัวเองด้วย ทั้งที่จริงในใจเนี่ย ส่วนหนึ่งอีโก้อะมีไหม มีกันทั้งคู่นะบอกเลยนะ มีการไม่ยอมกัน มีการแบบไม่อยากเป็นคนแพ้อะ มาดามหนูไม่อยากเป็นคนแพ้ อารมณ์ประมาณเนี้ย ทั้งที่จริงในใจอะ ลึกๆอะมันไม่ใช่อยู่ที่แพ้ชนะหรอก แต่อยู่ที่ว่ากลัวเขาจะไม่ตอบสนองเราในแบบที่เราอยากให้เป็น แล้วก็เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นกับเขาณตอนนี้นะ ปัจจุบันเนี้ยมันโอเคอยู่ มันก็ดีอยู่ มันก็ได้อยู่นึกออกปะ เหมือนประมาณแบบรู้สึกดีต่อกัน แต่ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ได้ติดต่อ ยังไม่ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีทางนึงก็ได้ ก็คือมันก็ไม่ได้แย่มาก ก็ไม่ได้ดีมาก อารมณ์หน่วงๆเนาะ ทั้งที่จริงอ่ะ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก เครียดกันพอสมควรนะในเรื่องของความรัก แล้วเรารู้สึกว่าไอ้ที่แบกรับ คิดนู่นคิดนี่คิดเยอะเนี่ย บางทีมันก็อาจจะคิดเกินไปจากเหตุความเป็นจริงด้วยนะจ๊ะ อารมณ์ไพ่ก็จะประมาณนี้แหละ บางคนอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานสถานะทางสังคม หรือเรื่องของเกี่ยวข้องกับศีลธรรม เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวางตัวในสังคมบางอย่างเกิดขึ้นนะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะจ๊ะ แล้วก็การที่เป็นอยู่ในลักษณะนี้มันอาจจะโอเคสุดแล้วก็ได้นะ มาดูดวงความรักของคุณกองนี้ในช่วงนี้สิ ยังไงก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดไปนะคะ ดูกันขำๆ <laughs> ไพ่เหมือนกำลังจะบอกให้เราหักดิบเนาะให้ move on อะแล้วก็เก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวดีๆของเราและเขาอะเป็นความทรงจำที่ดีๆไปนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกเหมือนกับว่าที่ต้องห่างกันที่ต้องเลิกลาบางทีมันอาจจะมีเหตุบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วจริงๆก็ได้สำหรับบางคนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าให้หักดิบ เลิกคิดถึงเขาเลิกนึกถึงเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเป็นความทรงจำหนึ่งนะจ๊ะไม่ก็ตัวเราตอนนี้กำลังดื้อ กำลังแบบว่าไม่อยากเป็นฝ่ายแพ้ไม่อยากเป็นฝ่ายที่แบบว่าต้องเข้าหาหรือวิ่งไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยก็พักถ้าเขาไม่รักก็ เล่นของค่ะไม่ใช่ <laughs> อันนี้มาดามเราเล่น ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะคะ ขอให้คุณได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังรักที่จะไม่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเครียด กังวลใจนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาแค่2คนเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่2กันนะคะมาตั้งสมาธินะดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องซีเรียสแล้วบางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกเราแทนที่จะเป็นความรู้สึกเขาก็ได้เช่นกัน มาดูกันซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงอยู่เนี่ย เขาคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม ขอ5ใบชัดๆจุกๆนะจ๊ะ9เหรียญ Emperor เด็กเหรียญ Empress ไพ่พระ เรามองว่า คิดถึงค่ะมีความคิดถึงอยู่นะแต่เป็นความคิดถึงที่อาจจะไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่เรากับเขาอาจจะรู้สึกกันได้ เหมือนบางเวลาบอกเลยว่าบางเวลาที่เราคิดถึงเขาก็จะเป็นบางเวลาที่เขาคิดถึงเราได้เช่นกันมันไม่ใช่ตลอดเวลาที่เราคิดถึงเขาแล้ว คลื่นมันจะจูนนะคะเรามองว่ามันมีบางครั้งที่คลื่นมันจะจูนแต่เรารู้สึกเหมือนต่างคนต่างที่จะอยู่ แต่มันมีความผูกพันลึกๆอยู่ข้างในนะแล้วก็หวังว่า คุณจะแฮปปี้คุณจะมีความสุขคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆอารมณ์ประมาณนี้มันเป็นการคิดถึงแบบ ออกแนวเหมือนคนที่มีความผูกพันกันมาสักระยะหนึ่งมันไม่ได้ออกแนวรักหวานแหววจีจ๋าเหมือนกองแรกนะคะมันจะออกแนวอบอุ่น ออกแนวเหมือนเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวเหมือนคนที่ มีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันแต่ก็เข้าใจว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ด้วยกันแล้วแล้วก็ในใจเนี่ยเหมือนกลัวการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยนะเหมือนพยายามที่จะขังตัวเองไว้ ในมุมมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย ในใจจริงๆก็เหมือนอยากจะสื่อสารให้เราได้รู้แหละ แต่เลือกที่จะไม่สื่อสารเลือกที่จะเก็บไว้แล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองไปในทิศทางของตัวเองนะคะแล้วก็หวังว่าเราก็จะแฮปปี้กับชีวิต ในที่นี้เรารู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างที่จะคิดแบบว่าขอให้มีเงินมีทองใช้มีเงินกินนู่นกินนี่ใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่อยากให้เรากังวลในเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราเจอสิ่งดีๆอะค่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วมาดูซิว่าใน3เดือนนี้เรากับเขา จะมีโอกาสได้เจอกันได้พูดได้คุยหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยการแชทอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะบางคนก็หมายถึงการเจอหน้ากันอะไรประมาณนี้ได้ว่าดูซิว่าใน3เดือนนับจาก วันที่ดูคลิปนี้เนี่ยคนกองนี้จะได้เจอได้ปะได้คุยกันหรือเปล่านะจ๊ะขอ5ใบค่ะ Tower เกิดขึ้นนะคะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ1เหรียญ Devil Queen เหรียญ4ไม้แล้วก็4เหรียญ เขาจะชวนเราไปงานแต่งเขาหรือเปล่าคะเอาไม่ใช่อันนี้เราเล่นเรามองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าอาจจะปุบปับฉับพลันไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดนึกว่าจะได้เจออาจจะมาจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานรื่นเริงจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่ทำงานกลุ่มอะไรบางอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าจะเจอกันในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้ อาจจะเป็นร้านอาหาร อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสถานที่สวยงามหรืองานอีเวนต์อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะเป็นการเจอกันที่แบบ ค่อนข้างที่จะดึงดูดแต่ตัวเราค่อนข้างที่จะมีมาดนะคะในการเจอเขานะเธอเหมือนทำเหมือนไม่ได้สนใจเขานะคะบอกเลยว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจ เหมือนในใจอ่ะดีใจนะดึงดูดใจนะแต่มองเขาด้วยหางตาแบบหลีๆมองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้มองตรงๆกลัวเขารู้เหรอคะว่าแอบดูเขาอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เจอนะคะแบบปุบปับฉับพลันนะแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะเรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะเก็บตัวไม่ได้ไปไหนมาไหนหรือไม่ได้เปิดโอกาสที่ในการพูดคุยอ่ะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นเรามองว่าค่อนข้างยากนะบอกเลยนะค่อนข้างยากที่จะได้เป็นไปในแบบที่พูดไปตอนแรกแต่ว่าถ้าคนกองนี้ไม่ได้มีการบล็อกกันไม่ได้มีการทำอะไรกันเรารู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นให้เราได้พูดคุยกันหรืออาจจะมีการเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นได้นะคะเป็น Tower เลยนะจ๊ะ ขอขยาย Tower หน่อยซิว่าด้านดีหรือด้านไม่ดีเนี่ย เรามองว่ามันก็ไม่เชิงไม่ดีหรอกก็อาจจะเหมือนเดิมอะค่ะเขาก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นนอกจากเราเนาะค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ ดังนั้นก็อยู่ที่ตัวเรานะจ๊ะว่าจะเลือกสิ่งไหน แล้วก็เส้นทางในการเจอก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่า นะจ๊ะ มาดูมาดวงความรักในช่วงนี้สำหรับคนกองนี้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดคนกองนี้อยากจะคุยกับเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะแล้วก็เป็นฝ่ายตามตอแยนิดนึงนะคะไม่ใช่แค่ทักแค่ครั้งสองครั้งแล้วเขาอาจจะกลับมาคุยหรือว่า ตอบนะยังไงก็ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้การตามตื้อนิดนึงนะเป็นฝ่ายเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหา ก็จะมีโอกาสได้คุยกับเขามากขึ้นนะคะ เธอถ้าเกิดคนกองนี้เคยสัญญาอะไรบางอย่างกับเขาไว้คุณจะได้รับคำสัญญาบางอย่างจากเขาอาจจะเป็นของขวัญ อาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นเรื่องของความทรงจำในที่นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งของอย่างเดียวมันอาจจะเป็นความรู้สึก การสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยรวมอยู่ด้วยได้นะมันเป็นคำสัญญาที่เคยให้กันไว้อะเรามองว่าบางทีเขาอาจจะมาทำตามคำสัญญาที่เขาเคยให้กับคุณไว้ก็ได้ หรือในที่นี้คุณกำลังได้เจอรักที่ดีถ้าเกิดไม่ได้หมายถึงคนนี้ก็ได้นะคะรักที่ดีรักที่ มันเหมือนของขวัญเข้ามาในชีวิตคุณอะตามคำสัญญาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้เนาะอยู่ที่เราแบบที่เราคิดอะ หรือไม่ก็เคยแบบไปขอพรมาหรือเปล่าเรารู้สึกว่าอาจจะได้ตามนึกตามฝันได้นะคะความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกนะคะค่อนข้างที่จะดีนะจ๊ะถ้าเกิดคนเก่ามันไม่ใช่ก็ไปโฟกัสหาคนใหม่นะคะทุกคนค่ะอาจจะเป็นของขวัญเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะมีโอกาสเข้ามานะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนิดนึงของคนกองนี้ก็มีความให้ยิ้มกรุ้มกริ่มได้เหมือนกัน ยังไงก็ถ้าเกิดคนเก่ามันก็เหมือนพลังงานเดิมๆเนาะมันอาจจะแบบว่ามีการดึงดูดเราก็จริงแต่ถ้าคนใหม่มันแซ่บกว่าเราก็ต้องเปิดโอกาสให้คนใหม่ถูกปะล่ะแต่คนใหม่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้จักเพื่อนเขาถูกไหมเพื่อนเขาอาจจะแซ่บกว่าก็ได้เธอ <laughs> ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีนะคะรักที่เป็นแสงสว่างในชีวิตคุณ แล้วก็อย่าลืมเป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่3คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะดูได้ทุกเพศนะความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมดังนั้นอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้แล้วก็บางทีก็อาจจะพลิกเป็นความรู้สึกเราแทนที่จะเป็นความรู้สึกเขาก็ได้เช่นกันดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเนาะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ อ่ะมานั่งสมาธิถึงเขาคนนั้นกันดีกว่าคนกองนี้ มาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ ขอ5ใบค่ะ เธอจะแพ้2กองแรกไม่ได้นะคะคนกองที่3ฉันเอาใจช่วยนะจ๊ะโอ้ยค่อนข้างเป็น3ดาบเลยมันมีความเศร้าใจอะไรเกิดขึ้นหรอมีแผลมีปมรักหรอ คิงดาบอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงนะคะคนกองนี้ ถามว่ามีการคิดถึงไหมเรามองว่าเป็นการคิดถึงนะแต่เป็นการคิดถึงที่ปล่อยวางแล้วอะ ปล่อยให้กาลเวลามันหมุนผ่านไป แล้วก็เรารู้สึกเหมือนกับว่าอารมณ์อย่างที่บอกอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงมันยังมีความเจ็บปวดมันยังมีความโกรธมันยังมีความรู้สึกไม่พอใจ แต่ที่จริงในใจลึกๆก็มีความรู้สึก ออกแนวเสน่หาบางอย่างอยู่มันไม่สามารถที่จะสลัดได้แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่า เขาเหมือนพยายามนะไม่ได้อยากเข้าหาเราแต่พยายามที่จะออกห่างจากเราพยายามที่จะ move on แล้วก็พยายามที่จะมองเราในแง่ลบหรือมองเราในด้านลบค่อนข้างที่จะเป็นคนปากร้ายได้นะคะคนที่คุณถามถึงได้เนี่ยเหมือนการกระทำบางอย่างในช่วงนี้ เรารู้สึกว่าคำพูดการกระทำบางอย่างของเขามาอาจจะทำให้คนกองนี้เสียใจ เจ็บปวดใจ สิ่งที่เขาทำทั้งหลายแหละจริงๆคนกองนี้เขาตั้งใจที่จะทำด้วยนะแล้วเขาก็เจ็บปวดใจกับสิ่งที่เขาทำเหมือนกันแต่อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะ บอกเลยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะคนกองนี้ ไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องมือที่3เรื่องคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์หรือเปล่าบางทีอาจจะไม่ได้หมายถึงมือที่3อย่างเดียวอาจจะหมายถึงครอบครัวเพื่อนฝูงสถานะสังคม อะไรพวกนี้เข้ามาวุ่นวาย ยุ่งเหยิงได้นะจ๊ะ มาดูซิว่าใน3เดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้คนกองนี้จะได้พบเจอเขาหรือเปล่าหรือบางคนก็อาจจะหมายถึงการพูดคุยเนาะการแชทการอะไรอย่างเงี้ย ดูซิว่าจะได้เจอหรือได้พูดคุยอะไรกันไหม ขอ5ใบค่ะอันนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่เลิกราห่างหายเงียบหายกันไปนะคนเก่าๆในชีวิตนะจ๊ะ ฉันเห็นหน้าไพ่แล้วฉันนึกถึงเพลงเพลิงพระนาง ออกมาเลยอะที่เวอร์ชั่น The Voice All Star นะเธอแบบ <laughs> กำลังเผาไหม้กรุงใช่ ถามว่าจะได้คุยกันไหมค่อนข้างยากนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้เป็นของตัวเองอะคนกองนี้ก็ชอบที่จะแบบว่าทำไมฉันต้องเป็นคนฝ่ายเข้าหาคนกองนี้เวลาแรงก็แรงนะตัวเขาก็เหมือนกันเวลาแรงเขาก็แรงเหมือนกันฉะนั้นโอกาสที่จะได้คุยกันหรือติดต่อกันนะถ้าเกิดไม่ได้คุยกันเรื่องงานอะหรือเรื่องธุระบางอย่างเรามองเลยว่าน้อย แม้จะคนกองนี้จะมีความหวังว่าเฮ้ยอยากที่จะ เขาให้เป็นเขาอ่อนโยนกับเราเป็นฝ่ายเข้าหาเราจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนก็อาจจะมีการขอพรมีการภาวนานึกถึงแต่เรื่องดีๆในเรื่องของความรักแต่บอกเลยว่ายากนะถ้าเกิดไม่ได้ดีลกันในเรื่องของธุระหรือเรื่องของงานอะไรบางอย่างก็คือโอกาสน้อยมากที่จะได้คุยหรือได้เจอกันนะคะแต่ก็ยังมีความหวังอยู่ เธออะมีความหวังดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงอ่อนหวานอ่อนโยนแต่จริงๆในใจลึกๆก็ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็อยากจะควบคุมเขา เขาก็ไม่ชอบถูกควบคุมมันเหมือนลิ้นกับฟันน่ะ ที่มันจะตีกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะแต่ถามว่าเสียใจไหมกับสิ่งที่ทำคือเสียใจทั้งคู่นะบอกเลยอ่ะมันมีความทรงจำที่ดีอยู่แต่ก็ความทรงจำที่ไม่ดีก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ยิ่งทำก็ยิ่งเสียใจยิ่งทำก็ยิ่ง ยิ่งมีแผลในใจอ่ะบอกเลยเนี่ยมันเหมือนเด็กอ่ะ <laughs> อารมณ์เด็กไม่ยอมกันนะเธอ ทั้งที่จริงก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะแต่ไม่รู้ว่าดีลกัน ท่าไหนนะจ๊ะมันก็เลยออกแนวแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงในเรื่องของอารมณ์นะไม่รู้ว่า พลังงานส่วนใหญ่อาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาก็ได้เนาะมันก็เลยออกมาแนวรูปแบบนี้นะคะถ้าเกิดฟังแล้วไม่ใช่ไม่ตรงก็ไปเลือกกองใหม่ได้หรือจะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะจ๊ะ มาดูดวงความรักช่วงนี้ให้คนกองนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อ่ะเด้งมาใบหนึ่งอ่ะขออีกใบนะจ๊ะ มาลุ้นกันนะคะ ภาคภูมิใจแล้วก็บริวารเรารู้สึกว่าช่วงนี้ รักอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ in love แต่อาจจะ in game นะคะเรื่องของการงานค่อนข้างดีนะคะ บริวารลูกหลานการเงินเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะออกมาแนวด้านบวกในเรื่องของการงานนะมีความภาคภูมิใจนะคะแต่ว่าเรื่องของความรักอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนไม่ก็อาจจะมีการแบบว่าได้อยู่กับเพื่อนกับฝูงมีคนเข้ามาคุยแหละแต่ก็เป็นออกแนวแบบ ไม่ได้จริงจังเหมือนยังไม่ได้โดนสเปคเราอ่ะยังไม่ได้โดนใจเรานะถ้าเกิดบางคนที่มีคนเข้ามาคุยนะคะแต่เรารู้สึกเหมือนกับช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปในเรื่องงานเนาะจะเด่นเรื่องงานซะมากกว่านะคะบริวารลูกน้องอะไรเงี้ย ทำงานได้โอเคเราค่อนข้างที่จะ โอเคกับหน้าที่การงานผลตอบแทนในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะไปโฟกัสในเรื่องนั้นจะเยอะกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเรามองว่ายังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่โอกาสที่ดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีเนาะอยากให้ทั้งอินทั้งรักอินทั้งเกมนะจ๊ะ อะไรดีๆขอให้มาสู่คนกองนี้นะอะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นแล้วกันเนาะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา